Oh ho!
โอ้โห
What are you doing?
I'm ready to sleep ไง
Oh ho! Finally go to sleep. Gee.
อะไรอ่ะ
You stay up all night.
What time is it there?
For me, 1:20 p.m.
โอ้โห
Oh ho!
I got pimples.
I know, see? Oh, that's not really good. You need skincare.
I'm using skincare right now.
Yeah, that's why I say you need skincare right now because it's not really, oh, not really good, huh?
โอ้โห อะไร อ่ะ
You always tell me, use skincare, you need skincare.
รอคืออะไร ใช่ And I'm using skincare.
But your skin really good, really gang.
Really good, not really เก่งไหม
No, it's really good, really gang, really, really, sweet mark. You are really jing.
โอ้โห you อ้อล้อปะเนี่ย
Huh?
You อ้อล้อปะเนี่ย
What's that mean?
<laughs> อ้อล้อ with me, which mean you lying.
No, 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 not lying, not lying. I don't.
I just come to life for like a 5 minute and then I'll go. ชมไม่หยุด งงมาก ฉัน ใคร
Why you say and then you'll go or and then you'll call me Jing? Ah,
อะไรอ่ะ ไอไม่รู้พูดอะไรไม่รู้
อะไร อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะคุณโรนี่ Hi.
Okay, well, you have a good life, okay? ใช่ไหม
Yeah, with you, of course.
Oh, oh, but I'll watch you. I need to clean up here.
That's okay because I'll go live for like 5 or 10 minutes after I finish my skincare and then boom, gone. สวัสดีค่ะ
Okay. Well, you got my number, huh?
เฮ้ยเนิร์ดไม่ธรรมดาวะอะไรนะ I don't know what you say. I don't know what you're talking about.
Okay.
<laughs> สวัสดีค่ะ อยู่ใจเย็นๆโอ้โห
Okay, bye bye. Okay, Tirak, you say, okay, I will, Tirak. Really, Jing.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ I don't know what you say. <laughs> แต่งชุดแบบไหนดี เสื้อเชิ้ตไหมเชิ้ตแบบสบายๆแต่ว่ายังหล่อเท่เอาไหม แต่พรุ่งนี้อะแต่งหน้าหล่อแน่นอนนะคะทุกคน แต่ว่าเชิ้ตแบบสบายหล่อเท่ จริง ร่างทองเลยเหรอ <laughs> ร่างทองเลยเหรอ ฟังไม่ได้เจอเขามา ฟังหยุดเนี่ยฟังหยุดจันทร์อังคาร พรุ่งนี้นี่ถึงได้เจอไม่ได้เจอมา4 วัน ฉัน แต่งเป็น จริงๆแต่งเป็นเน็กกี้เลยนี่ก็น่าสนใจนะ <laughs> แต่งเป็นเน็กกี้เลยก็น่าสนใจนะ เลยนะเลยเหรอ ก็คือถ้าสู้พี่โอไม่ได้เราก็เปลี่ยนเวไปเลย ดีดีดี ได้ค่ะแกน่าจะเอาแบบเจลลูบๆปาดปึ้งไปจบ แต่งเป็นแน็กกี้นี่คือเก๋เกินนะเธอ หล่ออยู่แล้วพรุ่งนี้หล่อๆเลย พรุ่งนี้ไปแบบหล่อๆเลยแต่ว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ต้องช่วยกระจายข่าวด้วยนะนึกออกไหมต้องมาดูนะ ไป standby ประมาณแบบ 5-6 โมงนะคะแต่ว่าได้ขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ทุกคนต้องดูนะ จริงจริงๆงานเนี้ยแบบ พี่เบลหามาแต่ว่าฟังก็ไปด้วยฟังถือว่าเป็นทีมงานพี่แน็กไงฉันก็อยากไปดูบรรยากาศนึกออกปะเธอแล้ววันนี้คนดูเป็นล้าน แน็กมาริโอออกพร้อมกันหล่อชนหล่อเฮ้ยอาจจะเป็นหล่อชนสวยหรือเปล่า ไม่รู้อุบไว้ก่อน ยังไงฝากทุกคนช่วยแชร์ด้วยนะคะ <laughs> ช่วยเป็นโฆษกให้หน่อยนะคะพรุ่งนี้นะไม่แต่วันที่เขาโทรมาไอเนี่ยวันที่เขาเข้า Live เจนนี่เมื่อวานปะ แต่ที่แบบคือหนูงงมากหนูเปิด TikTok มาแล้วก็ อ้าว ตอนไหนนึกออกปะคือตอนแรกอะรู้อยู่แล้วว่าอะได้ไปวันที่15แต่ฉันงงว่า ได้ไงก่อนได้ไง ใน Live เปิดมาแล้วคืออึ้งงง ที่งงวันนั้นคือรับสาย ได้ยังไง <laughs> ไม่ออกปะ รับสายได้ยังไง สภาพ รอดูความสนุกเลยแต่ว่าก็ไปแบบว่า entertain joy ๆทุกคนยังไงก็ฝากแบบมีความสุขมีความสุขกันนะคะ ใช่พี่เบลเก่งมากจริง สุดยอดสุดยอดสุดยอดต้องอยากไปแบบ เจ้าที่บ้านเขาดีเนาะขอไปมูด้วย <laughs> ได้ไหมคะ เจอกันพรุ่งนี้ใน Live เจนนี่ เจอกันนะคะ จริงๆไปแล้ว ทุกคนฝากแบบกระจายข่าวด้วยเนาะวันที่15พี่แน็กมีไป Live กับเจนนี่นะคะ ก็ standby ประมาณ5:30 6 โมงแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะได้ขึ้นเป็นคิวที่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาน่าจะแบบ real time เลยตรงนั้น ก็ยังไงฝากทุกคนแบบว่าเฝ้าจอเฝ้าใจเคาะจงเคาะใจเคาะจอ ตอนพี่ฉันขึ้น ยอดต้องปังโอเคปะ นะคะ ฝากเป็นกำลังใจพี่แน็กด้วย น่าจะฮาแน่นอน เพราะว่าพี่แน็กกับพี่เจนนี่เองก็เคยร่วมงานกัน ตัวฟังเองก็เคยเจอพี่เจนนี่เป็นคนที่น่ารักมากนึกออกปะคือเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กที่แบบ คนอะไรมันมีความสามารถได้ขนาดนั้น เอาจริงๆนะ นักร้องเจ้าของค่าย นัก Live คนขายของทำเจ้าของแบรนด์ เคยเป็นนักข่าวด้วยคือแบบ โคตรเก่งอะคนอะไรจริงๆ นับถือความแบบสุดยอดของเขาเลยอะ แล้วเขาเก่งทุกด้านเลย เจอกันค่ะ โอ้ย มีแน่นอนทุกคน รอได้เลยนะคะ พี่แน็กมีแบรนด์แน่นอนบอกเลยว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงแบบ on process นึกออกปะ แต่ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีเปิดตะกร้าบ็อกเซอร์ด้วยนะคะ ฝากกระจายข่าวให้ทีนะ เธอมันแซ่บนะอู้ like sugar on my tongue <laughs> โอโมโอโม โอโมโอโม like sugar on my tongue โอโม โอเค anyway พรุ่งนี้น่าจะเปิดตะกร้าบ็อกเซอร์ ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้น่าจะเปิดตะกร้าบ็อกเซอร์นะคะ แต่ว่าอาจจะแบบ ทำคลิปติดตะกร้าหรือไม่ก็ Live กันแบบสั้นๆเนอะขำๆอาจจะเป็นแบบว่าฟางโทบี้พี่แน็กว่าแบมแบมบ้าง เวลาพรุ่งนี้เข้า Live เจ็ดนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าต้องไปรอคิว standby เนอะ ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ขึ้นเป็นคิวเท่าไหร่ จับพี่แน็กมัดมือมัดเท้าตัดผมเลย <laughs> เธอต้องให้เขาแบบว่า เอางี้นะ แอบ spoil ว่ายังตัดผมไม่ได้ เพราะว่ามีสาเหตุ ที่บอกไม่ได้อุบไว้ก่อน แต่ ยังไม่มีเหตุผลที่ต้องตัด แต่ว่าหุ่นเนี่ย ร่างทองกำลังมาและรอเลย จริงๆ พรุ่งนี้เปิดตะกร้าบ็อกเซอร์ด้วยนะคะ ทุกคนจริงๆ ต่อให้พี่แน็กไม่เปิดใช่ไหมฟังจะเปิดเองเพราะฟังน่ะคือผู้กุม TikTok Shop ไม่มีอะไร แค่นั้นแหละ ฉันจะเปิดตะกร้าให้ทุกคนกด บ็อกเซอร์แต่ว่า มีจำนวนจำกัด เท่านั้น100บ้านแรกที่จะได้ไป มันจะง่วงตอนตะวันขึ้นจริงๆ100บ้านแรกที่จะได้ไปกกน.แถมถุงพลาสติกให้ด้วย มีลายเซ็นไหม เดี๋ยวฟังเซ็นให้ <laughs> <laughs> ไม่มีลายเซ็นพี่แน็ก เดี๋ยวให้พี่หมีเซ็นให้ ขอโทษนะต้องไปแล้วเพราะว่าแบบ USA is calling.